ออกมากินข้าว ออกมากินข้าวแล้วกำลังจะกลับห้อง เลี้ยวรถ รถหลายพี่น้อง รถหลาย <laughs> เลี้ยวรถบ่ทันได้ เลี้ยวรถกลับแล้ว โอ้โห
Да ёб твою пизда.
สองข้างทางมีแต่นักท่องเที่ยวกำลังออกมาหากินข้าวพี่น้อง นักท่องเที่ยวเพิ่นออกมาหากินข้าว ยายกบก็จะกลับห้องพัก หลังจากกินข้าวอิ่มเรียบร้อย ได้น้ำบักม่วงปั่นแก้วหนึ่ง ไปจ้า ตอนค่ำหลายหลายเด้เพื่อนๆ มีแต่นักท่องเที่ยว นี่ก็มีแต่นักท่องเที่ยวขับมอเตอร์ไซค์กันอยู่นี่ มีแต่นักท่องเที่ยว มีแต่ฝรั่ง
Ой.
สองข้างทาง ฝน บรรยากาศมืดๆ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกริน ตอนนี้หยุดแล้ว แต่ว่ายังมืด ยังครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ บรรยากาศสองข้างทางสวยๆ ร้านอาหาร นักท่องเที่ยวกำลังนอนตื่นเนาะ เที่ยงกว่าๆ นอนตื่นเข้ามาหากินเบรกฟาสต์ตอนเช้ากันเพื่อนๆ เดินเต็ม บางคนก็เดิน บางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์ บางคนก็ออกมาหาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ เช่านี่ครับ ออกมาจากห้องพัก นี่ก็นักท่องเที่ยวเดินอยู่ที่ข้างทาง
นี่
นี่นี่นี่
เฮ้ย อีสาน
อีสานอาหาร Now not open. <laughs> Yeah, now I can go check anywhere what I'm like restaurant. It's for me. I'm not worry. I can drive motorbike slowly and coming.
Maybe move to Kachang again if rent is best. But not take some price. One crazy price. Man, forget put gasoline.
Where gasoline?
Okay.
This is not far.
This gasoline station. Okay, later.
Later we have to drink coffee. I can walk, come back.
Go 7-Eleven now. I need stay 500 baht for telephone because my telephone
นี่ซอยยายกบพักเพื่อน ซอยยายกบพัก อันนี้ก็ร้านอาหาร พี่เพิ่นอยู่โคราช เดี๋ยวไปเติมตังค์โทรศัพท์อยู่เซเว่นก่อนเพื่อนๆ ถึงแล้ว โอ้